อ่าอ่าอ่าวันนี้เราก็จะมาขายเสื้อ CyTronZ นะครับนะในเพียงราคา ห้า Robux เท่านั้น มีทั้งกางเกงเสื้อ เสื้อดำหลังหลังลาย CyTronZ นะครับ แล้วก็เป็นเสื้อเต็มแบบผมที่ผมใส่อยู่ปัจจุบันนะฮะนะ สามารถมาสั่งซื้อกันได้นะครับ ในเพียงราคา ห้า Robux แต่ แต่ละชิ้น ห้า Robux เท่านั้นนะครับ สามารถมาซื้อกันได้ เพื่อเป็นการอุดหนุนคนทำคลิปนะครับนะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับนะ โอเคครับ ถ้าอยากใส่เสื้อ cool ๆเท่ๆของ CyTronZ ก็สามารถสั่งซื้อกันได้เลย ไปกันดีกว่าครับ รับชมคลิปกันเลยดีกว่า
อ่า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 เอาละครับผมขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมในรายการ CyTronZ Channel แล้วก็มาอยู่กันในเกม Roblox ใน map ของ Project polaro หรือ map ของโปเกมอนนะครับนะ เราก็มาอยู่กันใน part ที่สองนะครับนะ จริงๆมันจะไม่ควรเป็น part ที่สองเลยซ้ำมันควรจะเป็น part ที่สามครับ แต่ว่าคลิป part ที่สองนั้นดัน <laughs> เขาเรียกว่าไงอะลืมเขาเรียกว่าอัดแล้วลืมเปิดไอ้นี่นะครับ ก็เลยแบบคลิปเสียนะฮะเราก็เลยต้องมานั่งอัดใหม่นะครับ ซึ่งผมก็เล่นไปพอสมควรแล้วนะครับนะ อ่า ก็ประมาณนี้ครับ เราเล่นเล่นเล่นแบบผ่านยิมน้ำไปแล้วอ่ะตอนแรกว่าจะถ่ายแบบว่า ยิมหนึ่งก็คลิปหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าดัน <laughs> ดันเกิดข้อผิดพลาดอะไรอย่างนี้ขึ้นมาก็เลยแบบลำบากนิดหน่อยครับ เอาเป็นว่าเราก็จะขอโทษด้วยนะครับผมนะ ก็มีคนเรียกร้องในการทำคลิปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับต้องขอขอบคุณนะครับ ที่อยากดูคลิปผมถึงขนาดนั้น <laughs> แล้วก็ผมเป็นหวัดนิดหน่อยนะครับ อาจจะมีเสียงที่แบบไม่ไพเราะและลื่นหูนิดหน่อย บวกกับเสียงไก่กาที่กำลังร้องในช่วงเช้านะครับ ตอนนี้ก็เช้าตรู่เลยครับ โอเคครับผม แล้วก็จากเดิมตอนที่แล้วนะครับ เราก็นั่งฟาร์มเลเวลของลิซาดอนนะครับ จนให้มีเลเวลพอประมาณนะครับ แล้วก็ในวันนี้ผมอาจจะตียิมนะครับ ตียิม อ่า ตียิมประมาณยิมสองยิมประมาณนี้ต่อคลิปนะครับ เพื่อในการเร่งให้คนดูนะครับ ได้แบบว่า รู้วิธีว่าตรงไหนไปยิมตีตรงไหนบ้างครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะฮะ จะได้รู้นะครับว่าตรงนี้ยิมอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนั้นอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมจะหยุดไปที่ยิมที่แปดก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกย่อยอีกทีหนึ่งโอเค ฟาร์มเรื่อยๆครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมากครับผม เพราะว่าตอนช่วงเริ่มเกมมันก็จะอย่างเงี้ยครับ มันจะไม่ค่อยมีอะไรนอกจากการฟาร์มเลเวลให้ตัวละครเก่งขึ้น พอไปถึงจุดหนึ่งแล้วเริ่มมีตัวเทพอะไรอย่างงี้มันก็จะเริ่มแบบไม่มีอะไรทำ <laughs> ผมพูดตรงๆเลย มันก็จะเริ่มไม่มีอะไรทำนอกจากแบบว่าทำ quest ลับอะไรอย่างนี้เนาะ หรือถ้าเป็นพวกสายสะสมหรือแบบเหมือนผมก็จะอยู่ได้ยาวๆนะครับ สายสะสมอะโอเคครับผม ขอฟาร์มตรงนี้ไปสักพักหนึ่งก่อนครับ หาเงินหาเงิน โอ้ยไม่สบายด้วยผม จัดไป ยาวๆเลยดิ เสียงนกเสียงกาก็เยอะเหลือเกินนะ โอเคเดี๋ยวผมขอตัดผ่านไปก่อนแล้วกันเนาะคลิปมันจะยาว เดี๋ยวกลับมาอีกทีนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่เมืองท่าน้ำแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปตียิมไฟฟ้ากันนะครับผมนะข้ามมาไกลเลย <laughs> ประหยัดเวลาคลิปด้วยเป็นไงโอ้โห โคตรโคตรใช้อย่างคุ้มค่า นี่ครับผมเดี๋ยวยิมไฟฟ้าจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ มันจะใหญ่ๆเนี่ยสังเกตง่ายอยู่หรอก นี่ครับยิมนี้ โอเคครับทุกครั้งครับก่อนจะไปสู้บอสมันก็จะมีลูกกระจอกคนหนึ่งเรียกเราฮะ ไม่รู้จะเรียกเราคุยอะไรนักหนา ตึดตึดตึด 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 มาพร้อมที่จะใส่เดี่ยวหรือยังกับบอส จัดมาเลยครับผมยิมไฟฟงไฟฟ้าอะไรไม่รู้จัก ขอซัดสักทีหนึ่งเถอะว่า ไปเลยดิสตอร์ ไปเลย ลิซาโด อือเป็นไงล่ะ เจอลิซาโดผม ตัวตึงพระนครสระบุรี โอ้โหเป็นไงล่ะ ยิมอะไรก็ไม่รู้เจอการฟาร์มก่อนที่จะมาถึงนี่ เข้าไปทีนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ว้าวุ่นเลยดิ โธ่ ธรรมดา แปลงร่างลูบุนนี่ สั่งสอนมันสักทีเถอะ นี่โกงเลเวลหน่อยเป็นไงล่ะ จัดไป มาลื่นคอกันไปเลย จังหวะนี้ไม่มีท่าโจมตี ชิบหาย มีแต่ตีในอย่างเงี้ย แย่ละ ถึงก็แย่เลยทีนี้ ว้าวุ่นเลย ไม่มีท่าโจมตี บางกีฬาลูกพ่อ ออกมาลุย ไอ้แฟรงค์จัดไป น่านตายหาแล้ว เอาชิบหายแล้ว กูจะชนะยิมได้ไหมเนี่ย เอาละเว้ย เอาละวะ อือหือ เปลี่ยนร่าง อากุมอนเปลี่ยนร่างเป็น เมกาตอน มันจะมีค่าโจมตีแรงเขาไหมนะ จะไหวบ่เนาะ โอ้โห ยับ ยุยี่เลยครับทุกคน โอ้โห แค่ยิมไฟฟ้านี่เราจะแบบมันเริ่มยำยังดีขนาดนี้เลยเออ โอ้พระเจ้า หยุดร้องสักที กูจะร้องไห้แล้วนะ แพ้ยิมไฟฟ้าตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย น่าอับอายมากเลยอ่ะ พระเจ้า พระเจ้า โอ้พระเจ้า ลูบันนี่จัง ช่วยด้วย ลูบันนี่ ลูบันนี่จัง ขอร้อง ขอร้องนะลูบันนี่ ลูบันนี่ จะไหวปะวะเนี่ย ทุกคนว่าไหวไหมครับ ลำบากลำบนคนอย่างเช เออแต่ว่าผมว่าน่าจะรอดแล้วล่ะ รอดพ้นจากวิกฤตอันเลวร้าย ชนะแล้ว โห ตอนแรกคิดว่าจะแย่กว่านี้แล้วนะ คิดไม่ถึง โอเคครับ ก็ชนะไปได้ด้วยดีนะ แล้วก็ได้ท่า ได้ท่าแผ่นซีดีมาเนาะ โอเคก็ชนะไปได้ด้วยดีสำหรับยิมที่สามนะฮะ ก็ขออภัยจากยิมที่สองที่เรายิมน้ำที่เราไม่ได้ตีโชว์นะครับ เพราะว่าเราคลิปมีปัญหานิดหน่อยฮะ แล้วก็ขอบคุณที่คนที่อยากอยากมาดูเรานะครับ เร่งการ อี พี สองเรา ขอบคุณมากครับที่อยากดูนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปด้วยนะครับ สวัสดีเซนซีขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้าใน อี พี ที่สามนะครับผมนะ คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรนอกจากผมง่วงนอนด้วยแหละ คลิปมันเลยเบลอๆนิดนึงนะ โอเคครับผม ฝันดีครับทุกคนนะ ผมขอลาตัวไปนอนก่อนนะครับ